โอ้ กบตัวนี้สะโขงเจ้ามาแต่ไส
ซื้อมาครับ
ซื้อมาจักโต จักโล
โลหนึ่งครับ
โลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โล เพิ่นมีกบมามื้อนี้ เฮ็ดหยังกินเฮาโขง
อ่อมครับ อ่อมกบ
ฮะ
อ่อมกบครับ
อ่อมหยังเกาะ
อ่อมกบ
อ่อมกบเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันบัดนี้ สิอ่อมกบสู่กิน ตัวใหญ่ๆ พี่น้องพุ่นน่ะ จักโตโขง
ห้าครับ
จับขึ้นมามันก็หนำเป็นไง ตัวใหญ่ปานใดกบเฮา
เอฟครับ
เอามาทางพี่ เออ ปักเก็บเลยบ่
ครับ
เออ เฮ็ดหยังกินเฮา
อ่อมครับ แก้วดานดี
สุดยอดพี่น้องบัดนี้
ว่าเผากบมื้อนี้ครับ เผากบ อ่อมกบมื้อนี้แซ่บๆ
มันต้องเผาก่อนบ่เสือโคร่ง
เผาก่อนครับ เผาก่อน เผา เดี๋ยวมันคาว
ฮะ
เออ เผามันคาว
บ่ล่ะ บ่เผามันคาว
ครับ
ต้องเผาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เผามันหอมๆ เนาะพี่น้อง จั่งเฮาจะมาสับเนาะ
ครับผม
จั่งมาสับ ผักที่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ มีหยังแหน่เสือโคร่งเอ้ย อธิบายเพิ่นแหน่เด้อ
นวดตัดตาด
ฮะ
นวดตัดตาดครับ
ผักหยังเกาะ
คาด
ผักคาดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่อ่อมกบ
อันนี้ นี่นอน บักบวบ
บักบวบ
ตา มี
ข่าตะไคร้บ่
ครับ หัวหอม
หัวหอม
ดอกแค
ดอกแค
ตัดไอ้
ผักอีตู่
ตัดอีตู่ครับ บักพริก
บักพริกใส่ลูกโดดเพิ่นเด้อ
ดอกแค ใบแค ตัดอีเลิศ
ผักอีเลิศก็มีบ่
มีครับ มีนี่
โอ้ สุดยอดครับ มื้อนี้สิอ่อมให้แซ่บๆ
อ่อมครับ แซ่บๆ ครับ
เพิ่นจะสู่กินคือเก่าล่ะครับ นี่เพิ่นไปหาเก็บผักมาให้ผมมื้อนี้
แถวด้านนี้
สุดยอดครับผม เนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง ไปตักใส่บัดนี้มา
ครับ
สิตักใส่แล้วครับบัดนี้ โอ้ ขั้นตอนเพิ่นทุกขั้นตอนมื้อนี้อาจสิโดนจักหน่อยเด้อคลิปพี่น้อง สิคั่วก่อนแม่นบ่
คั่วก่อนครับ
คั่วกบให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คั่วก่อน
คั่วกบก่อนนี่ กบ คั่วมันสุกก่อน เฮาจั่งใส่เครื่องนะพี่น้องเนาะ อ้าว ลุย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 บัดนี้ โอ้ ลงไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ครับ ปึ๊บปึ๊บ คั่วมันแห้งก่อนเด้อพี่น้อง กบมันจั่งสิแซ่บ วางไว้ก่อนบัดนี้ เออ ใส่ไว้ก่อน บาดนี้เฮ็ดหยังบาดนี้
ได้ปลาครับ
ปรุงบ่บาดนี้
ปรุงครับ ปรุง
ปรุงครับบาดนี้ อ้าว บาดนี้ วิธีการเพิ่นเฮ็ดบาดนี้ เอาเบิ่งเพิ่นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ โอ้ย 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 ความซะเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ย จะได้กินบ่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หยังอีกบาดนี้
รสดีครับ
รสดี เอา ตักได้บ่ เออ ปั๊บ โอ้ย สูตรเชฟเพิ่นหยังอีก
ปลาร้าครับ นัว
ปลาใส่สูงแต่พอ ปึ๊บ ว้า ตัวสูตรเพิ่น เฮียลุยอิน อ้วนผงชูรส
ครับ
ใส่เข้าไป ป๊าด ตัวสูตร
ทวน
คนเลยบ่วันนี้
ครับทวนเลย
ซ้ำนี้บ่นี่เฮา
ครับครับ
โอ้แซ่บมึงนะครับเป็นจะแซ่บบ่พี่น้อง
หอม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 
หอมหวนๆครับผักก็ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อผักอยู่ฟังทั้งพีบัดนี้
ครับ
ใส่ผักแล้วก็คือจบมันบ่
ตัวนี้ครับยังไงครับ
เพิ่นน่ะผักพี่น้องเอ้ย ใส่หยังอีกซี่โครงบัดนี้
ใส่บีครับ
ฮะ
บีหัวครับ
โอ้โหเอาจัดไปบัดนี้ของแซ่บเพิ่นว่าเฮาบ่มีเนี่ยใส่เข้าไป โอ้สิสูงเถอะเนาะพี่น้องข่อยบัดนี้บ่เซฟผมแม่ง มันเหียลงข้างนอกบ่ละ
บ่เฮียเฮีย
โอ้เน้นๆเด้อครับพี่น้อง
มาเตรียมครับมา
ใส่หลายปานใดล่ะ
อะไรจับไหนครับเป็นไงจับไหนครับ
เอาพอๆแล้วบ่มันสิขม
ว่า ครับ
สุดยอดเอาใส่ผักบัดนี้บ่
ครับ
ไปอีตัว
ครับครับมาที่ดู
ขันตุต้อยแล้วครับบัดนี้มา ปึ๊บปึ๊บป้าเชฟเพิ่นแม่ป้าโตปาดลีลาขนาดพี่น้องเอ้ย
โอเคครับผมครับเดี๋ยวครับ
ลีลาขนาด
มาครับมาที่มาผมกันครับ
ใส่แซ่บบ่ สุกพอดีครับมาเอา โอ้ เป็นไง
แจ๋วนั่นดี
แซ่บบ่
ครับครับครับ
ผมบ่เสียแล้วว่ะ
ยี่หมื่นครับยี่หมื่นครับยี่หมื่น
ฝีมือเราเถอะ
หอนนี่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  หอนนะหอนนะมันเท่าซะ แจ๋ว
โอ้สุดยอดพี่น้องผมนำดี
ด้านดี
พอเลยพอเลยแค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เกิดมากับผู้เก่าล่ะครับสุดรองผมผู้เก่าล่ะครับทีมงานประจำผมสุดรอ
ตัวตุนตัวกินเตียนครับ
ขอคงตัวเกียงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พากินมาหยังเฮามาพาเพิ่นมากินข้าวหยังเฮา
อ่อนกบแบบนะปิ้งกบแบบ
ออมกบ
แซ่บ
กับปิ้งกบแซ่บๆครับ
ครับแซ่บนัวๆครับ
ออมกบเราเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อสูตรมื้อนี้ปลาแดกใส่หลายเติบ
แต่หลายแซ่บหลายเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ต้นจะได้ต้น
เอาไปบ่ไป
ไอ้ต้นสาวได้หลายแซ่บหลายครับตัวนี้โดยโต๊ะ
เอา ครับผมอีโมโตะโอ้ผมก็น้ำบ่ทองแล้วล่ะเอ้าลุยมาพี่น้อง
ครับ
ขอเติมน้ำยาก่อนเด้อ
ได้ครับแถว
แก้ว เอาขอเติมน้ำยาก่อนนะพี่น้องเพราะกินข้าวแซ่บบ่ให้เพิ่นดอกเด้อ
ครับมา
บ่ให้เด้อ
มา ไอ้ยะ
ไอ้ยามากเลยอีก
ผมบอก
บ่ให้เพิ่นกินดอกครับ
ใจบ่ภาพครับนี่ผมมันกินเบียร์ครับเนี่ย
เพิ่นมากินเบียร์โอ้มันจัดเต็มนะครับเด้อเรามากินเบียร์เด้อพี่น้อง
ครับ ครับ มาครับครับกินดอกมันครับ
ลุยเลยลุยเลย
จิบที่ครับอันนี้ที่เห็นนานดูเปิ้นได้อยู่กินดอกได้
สิเติมเลยได้นี่ไหม
ครับ
บ่หลายดอกครับกินบ่กินก็แซ่บ
ครับ ครับ แถว
<laughs> โอ้ย
ไอ้ยะ ด้านดี
แจ่วพี่น้องมาพี่น้อง
ครับมา ทำยังไง
ทำยังไงบ่มีแก้วบ่มีผักเลยพี่น้องเพราะว่าผมใส่ผักอย่างหลายเต็มหม้อเลยมันหดมันหดลงซื่อมา เอายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่กบเฮามีจังไดกบใหญ่เติบ
ครับครับไง แถว
แจ๋ว มา
ทำยังไงครับ
ขาใหญ่ๆกันนะกินขาใหญ่ๆกันนะพี่น้อง ขากบ
ตัดด้วย
หึ
ตัดด้วย
ขาตุ้ย
ครับ ไอ้พี่กินกบครับครับนั่นสิพี่ครับ ทำไมพี่กินกบครับวันพี่แต่กินกบครับนอนครับพี่หลายครับ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้าน FC ได้กินกบบ่ครับเพิ่นว่าสิแปลนำพี่น้องเพิ่นว่าบางคนก็ว่า ผมสิแปลดีกว่าแต่ผมฟังผมยังฟังยาก น้ำหน่อยบ่บ่คง
อยากจะรู้ดี
น้ำหน่อยว่าห้องมันนี่พลาดพลาดพลาด ความกบใส่ผัก หลายๆ
พี่ว่าจะไม่ไงเนี่ยจะจับเนี่ย มันตั้งไหนแล้วมั้ย
ลูกโดดบ่
เนี่ย
จะกิน
ครับครับ บอกเลยครับ จับเยอะ จับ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  บ้าแดดเนี่ยแซ่บจริงเลย
ผักเขาลวกอ๋อต้มด่วนพอละวันแต่ว่าพอดีแหละคอยมัก
นี่ครับ
ข้อยมักกินผักกินเลยจอยมั้ง
ครับ
ผักหลายอย่างครับบักผักอีเลิศผักคาดผัก
จุดนี้ครับพี่น้อง ทำไม่ไหน มันดี
ครับ ครับ
มันดีแล้วค่ะ
มันดีพะยะค่ะพะนะ
แต่พี่ว่าถามมาเหมือนว่ามือ
พูดได้ป่ะ
สิบที่
ถามตอนเลย
มือตอน
กินนี่หลายๆตัว
ครับ
กินแล้วเดี๋ยวพาไปเฮ็ดงาน
ตามไปครับนี่
หยังก็
ไปสอบไว้
น้ำไหลหน่อยโพด
ครับ
ลืมปรุงพี่น้อง ข้าจะโซเลกัน
ไอ้น้ำน้อย
ไปน้ำน้อยน้ำตอนนี้มันหลายอยู่เด้
รวมหมอย
อ้อนน่ากิน
ครับ
มันก็เริ่มนั่นดูด
เอาไปครับ
เอาเลย ตับ ไก่อ่อนไข่ พ่วงไข่ กินให้แซ่บกินให้อิ่มโขงเอ้ย วุ้นบ่กินกบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเบ้าอย่างมันแบบมันเทียบ
จักมาแดกจักบ่าวโข่ง
เอ้ย
มันเจ้าของอยากบ่เนาะจังไปหามา
เออแม่นครับแม่นแม่น มันก็แบบ แต่ที่ว่าอะไรมันหาไม่ได้
อิหยัง
กบ
ยังหาบ่ได้
กบ
หาบ่ได้ก็เลยกิน นี่แหละ
หาซื้อมาเนี่ยหาเบิ่นอ้อมบ้าน ไม่หาได้
ผักแซ่บแบบเจ้าของ
ครับ
รสมักกินผักมัน มันหวานดี
ครับมัน
คักดีพี่น้องเอ้ย
ครับ
กูอยู่จังไก่ได้กินมะเกียบกบ
เนาะ จากกล้อง จากกล้อง
ฝากช่องพี่น้อง จัดไปได้เสียเลย
ครับ คลิปนี้ครับสามารถไอ้ทิปมัน เบ้าแหลนเบ้าแดดรับตูนตอนเย็นนะมันทิปนี้ แล้วตันแท่นตัน ตุด ได้ตับตับไตตุดตะยิงจะติดตามต้นมันเบ้าแดดรับตูนตอนเย็นเย็นต่อ ไอ้รัตนเนี่ยเนื้อครับดาราดาราตันครับมันทับมาครับนี่ทำตันครับตื้นครับตื้นครับ
เชิญครับเชิญครับ
เตื้นเตื้นเตื้นครับตับเทียบครับถ้ามีใน แบบเนี้ยผมบอกไว้เตือน
แปลเนี่ย
ครับ
แปลเนี่ยผมบอกว่าผึกเลย
แล้ว
ก็คือเก่านะครับเพิ่นว่าฮักกันแพงกันอย่าถิ่มอย่าปาอย่าล้าง ตับตะไคร้ให้นำแหน่บ่าวแดกกับบ่าวโข่งเพิ่นว่าจั่งซั่นครับเด้อ แปะนำเว้านำกินนำสนุกสนานช่องนี้ช่อง
มัน
ช่องบันเทิง
ครับ
<laughs> ช่องบันเทิง
เรา
<laughs> เดี๋ยวก็พุ่งออกมามาเรื่อง
น้องโห
ยัง
ร้านผมมันก็ ร้านผมมันก็เลยแจ๋ว
ขากบ
ครับ
ขาในแก้ว
ครับ
กบ ยังอีก
มันกลายว่ามันเหมือนมา เนี่ยมันนี่วะ มันเนี่ย ได้น้ำติดเนี่ยแซ่บเลย น้ำติดเนี่ย
อ๋อมีบ่
มีแต่เรื่องผมเนี่ย
น้ำยากบ
ครับเราต่อไว้กันเนี่ยเราต่อไว้จะไปต้มต้มไปเบื่อมันต่ำ น้ำนมตีนเนี่ยเราบุญนะ
โอ้น้ำยาขนมกาน้ำยาขนม
นมตีน
ตีน
ครับนั่นแซ่บเนี่ย
น้ำยากบ
ครับนั่นแซ่บเลย
แม่นบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บมีที่พี่ครับ เฮ้ยน่าเที่ยวอ่ะ คิดว่า ไอ้ยะ เนี่ยอ้วนอย่างนี้อ้วนครับอ้วนน้ำเบาเนี่ยอ้วนนี่ครับ ว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยอ้วนนี่เนี่ย
อยู่กับบ่าวแดกอ้วนอย่างเนี้ยอ้วนก็คัก
มันมาจาก
บ่าวแดก Channel เพิ่นวางซื้อไปนำ
วันนั้นปีถาดเนาะ ดันอัพวันเดียว
ปีขาดเป็นหยังล่ะ
ครับ ดันนี่อึ๊บ ปีถาดไปเดือนนึง ปีเกียร์มันขาด
โอ้เสื้อขาด
ครับ
เอาบ่นี่ บ่บ่ โอ้ ข้อยมักอันผักว่ะ ผักมันหวานดีว่ะกุ้ง
เนี่ย
บักพริกหน่วยข้อยใส่ไปหลายๆ ไปทางระเบิดว่ะ ลูกโดดแม่
อืม
ก็เป็นว่ะ หลายอยู่เลย บักพริกหน่วยแม่
นี่แล้ว นี่
อันนี้ก็บ่แม่น อันนี้พวงไข่นี่ นี่
มันเมา
เมาบ่
เมา
เมาอยู่บ่
เมาเนาะ
บ่คืออื่นเด้
เอาเลย นี่ผัก เออ มันไหนม้วนเนาะ นี่ผักครับ
เดี๋ยว
เต็มบาบอนตำเลย
ของเขาแซ่บแล้วค่อยไหมอยู่บ่ติดหรอไม่งั้นพี่น้อง แซ่บไหม
มันก็ค่ะ
โดนได้ผมบ่ได้กินอ่อมกบพี่น้อง
ครับ
หลายปี เอาง่ายสรุปง่ายเลยครับ คันบ่เฮ็ดยูทูบก็บ่ได้กิน เพราะว่าผมบ่ค่อยมักกบ
แม่นครับ แม่น
แต่ว่านานๆ ทีได้กินก็บ่ลืมเพิ่นดอก เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็พากินนะครับ
อ๋อ เอาไฟ ใส่มันเงา เจ้ มันถามว่าหมดบ่เนี่ย มันหลายโลนึง
โลนึงพี่น้อง โลละ 100 พี่น้อง บ้านผมขาย
คือครับ คือ
กบนาเลยครับเนี่ย กบเปิ้นไปใต้
ครับครับครับ นั่นกบเนี่ยตัวนี้ครับกบนาครับพี่น้อง
กบนา กบนาพี่น้อง
กบนั่นไม่แซ่บกบนาใส่มา ไปซื้อมากิน
กบเลี้ยงผมบ่กินครับ
มันเขียว มันเขียวเรียนกบนาตรงๆเลยไม่แซ่บ
แม่นหยังเนี่ย
ชาวะ
ซิมเบิ่ง
ชา
เนี่ย
ยาชา
ขามัน
ชา
มันบ่
ชามัน หอมเลยอ่ะ โอ้ยก่อน
เนี่ยบ่นี่
มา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  บ่าวแดกกินได้ครับ
ข้อยมักนี่
อันไหน
ข้อยแซ่บนี่
อ๋อครับ
บ่ได้กินโดนเลยแซ่บ เกือบเบิดติบข้าวมึงไป แซ่บครับ บักพริกหน่วยหวานหายไปใส่หวา
ได้ว่า
ได้บักแรงเลย
เอา
แซ่บคักพี่น้อง
มาครับ
คนก็สิมาอีกแล้ว
ผมเรื่องเต็มที่แล้ว ผมเต็มที่แล้ว เต็มหัวแล้ว
อิ่มเลยพี่น้อง
เยี่ยม
ผมก็อิ่มเหมือนกันนะพี่น้อง ข้าวเหนียวกันนะ ข้อยอิ่มเหมือนกัน ยังเลยโค้ง <laughs> ยังอ่ะ
แต่ว่าบี
โอ้โห บ่งบ่ง
เออ อะไรครับ ไม่พอเก็บอาหารมัน มันไม่ได้
เดี๋ยวบ่ออกบอกให้คั่วแม่
ลืม
ลืมพี่น้องลืม
เดี๋ยว
ยังอ่ะ
กินน้ำมัน
กินเลย เปิดวาล์วโลดเจ้า คอยทาก่อนเลย
แซ่บบ่ โลนึงบ่หมดแล้ว
ห้าตัว เนี่ยผมสุดยอด
แต่ว่ามันแซ่บแซ่บมือ อ่อมกบแซ่บครับ แจ๋ว
เพื่อผม
รถมาทางหน้าเลย นี่ฝนมาแล้ว มันหมด
ห้าตัว นั่นก็
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว บ่ได้สามแล้วอ้อยมื้อนี้
นอน นอน
นอนบ่ เอาพอละ
เดี๋ยวพี่เราดีมัน ดีมัน เรียบร้อย อิ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็จะบ่สำนีนะเพียงเนาะ อันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียโขงบ่สุภาพขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ เอาแม่นรถหยังล่ะโขง เอาไหมซะ ขอโทษขออภัยคือเก่าล่ะครับพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าละอย่าล้างกันฮักกันแพงกันคือเก่าได้อพี่น้องเนาะ มื้อเรียนยังสู้กินกระถาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ มีซุมื้ออาหารอีสาน อุ้ยอิ่มเลยพี่น้อง ไปรถเนาะ
ได้ไปครับได้10ทีเลย
โอเค ไป
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
อิ่ม